สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sukanyaya นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยติ๊กก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเก็บแลนด์มาร์คที่ San Francisco ค่ะ มันโก้จริงๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับ San Francisco นะคะ ติ๊กเนี่ยไปเที่ยวที่เมืองนี้เนี่ยเป็นระยะเวลา 4 วัน 3 คืน แต่เอาจริงๆที่อยู่เต็มๆวันที่เที่ยวได้เต็มๆเลยอะน่าจะเป็นแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ เพราะแบบอย่างวันแรกไปถึงอะมันก็ครึ่งวันเข้าไปแล้วนะคะ กว่าเครื่องจะลง กว่าเราจะนั่งรถไปที่ที่พักอีก แล้วก็ที่พักที่ติ๊กไปพักเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ไกลจากที่ไปเที่ยวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกว่าเราจะนั่งรถไปถึงที่พัก กว่าจะเก็บของ กว่าจะเคลียร์ตัวเองอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาแบบนานพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นวันแรกที่ติ๊กไปถึงเนี่ยก็จะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย มีแค่แบบเดินไปกินร้านอาหารแถวบริเวณที่พักก็เท่านั้นเองนะ ก็หมดไปแล้ว1วัน วันที่ติ๊กจะได้เที่ยวจริงๆเนี่ยก็คือวันถัดมาก็คือวันที่ 2 ที่อยู่ที่ซานฟรานนะคะ ทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องการเดินทางนิดนึง การเดินทางของที่นั่นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ ก็จะมีรถโดยสารประจำทาง มีรถราง หรือที่เรารู้จักกันในรถ cable car นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอติ๊กไปที่เมืองซานฟรานนะคะ ติ๊กมีสมาชิกเพิ่ม คือรวมติ๊กด้วยทั้งหมดแล้วเนี่ยเรามีกัน4คน ก็เลยคิดว่าการเดินทางโดยใช้ Uber อ่ะค่อนข้างจะสะดวกกว่าเวลาหารกันนะคะ เนื่องมาจากว่าที่พักที่เราพักเนี่ยมันค่อนข้างไกลจากที่เที่ยวเยอะเลยนะคะ ก็เลยโอเค การเดินทางตลอดทริปของติ๊กในเมืองซานฟรานเนี่ยก็จะใช้ Uber ตลอดทั้งทริปเลยผสมกับเดินเท้าเปล่า ก็นั่นแหละอยากประหยัดก็ต้องแบบขยันเดินหน่อยนะคะเอาละค่ะ พอถึงวันที่2เนาะที่ได้ไปเที่ยวเต็มๆจริงๆนะคะ ก็ออกกันมาแต่เช้าเลย ก็จริงๆแล้วก็ไม่เช้ามากหรอก มันก็อาจจะแบบสายๆนิดนึงนะคะ ก็เรียก Uber นะคะ นั่งไปลงที่ Pier 39 ค่ะ เป็นแลนด์มาร์คแรกเลยนะคะที่ไป จริงๆแล้วเนี่ยที่ซานฟรานนะคะ เป็นเมืองท่าที่สำคัญเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีท่าเรือแบบหลายที่มากๆเลย แต่ที่มีชื่อเสียงที่สุดเนี่ยก็คือเป็นที่นี่ ก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมานะคะ ก็จะมีร้านอาหาร มีสวนสนุก ซึ่งสวนสนุกเนี่ยก็เป็นสวนสนุกแบบว่าเด็กน้อยแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ไม่ได้แบบว่าโอ้โหผาดโผนเหมือนอะไรขนาดนั้น แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไฮไลท์สำคัญเลยของที่นี่นะคะ ก็คือเจ้าสิงโตทะเลค่ะ คือคนเยอะมาก เจ้าน้องสิงโตเนี่ยเขาจะขึ้นมาอาบแดดนะคะ คนเนี่ยก็จะไปถ่ายรูปกันเยอะมาก และคือน้องเนี่ยก็คือเสียงดังมาก ออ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  แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นการที่จะได้รูปถ่ายคู่กับน้องอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างยากมากๆอะรูปที่ออกมาก็จะแบบติดคนไปด้วยอย่างเงี้ย ติ๊กกับเพื่อนนะคะ ก็เดินเที่ยวแถวนั้นนะคะ ก็เดินแบบเข้าช็อปนู้นบ้างช็อปนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้เดินไปเจอช็อปช็อกโกแลตค่ะ ชื่อว่า Ghirardelli ถ้าติ๊กอ่านไม่ผิดนะ ช็อกโกแลตอันเนี้ยขึ้นชื่อเลยนะ เหมือนมาที่เนี่ยเราต้องมากินว่าแบบมัน อร่อยมากนู่นนี่นั่นแบบมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ตรง Pier 39 เนี่ยคือมันเป็น shop เล็กๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีร้านใหญ่ของเขาด้วยนะที่แบบอยู่ข้างนอก Pier 39 แต่ติ๊กก็แบบได้ลองเข้าไปแหละ ข้างในเนี่ยก็จะมีช็อกโกแลตเยอะแยะเลยขาย แล้วก็ใส่ packaging น่ารักต่างๆ เหมือนทำเป็นของฝากได้นะคะ แล้วติ๊กเนี่ยก็แบบไหนๆไปถึงแล้วอ่ะก็เลยซื้ออันนี้มาลองกิน ซึ่งติ๊กคิดว่าราคามันค่อนข้างสูงนะ แต่แบบจำไม่ได้แล้วว่ามันลูกละเท่าไหร่นะคะ ก็แบบซื้อมากินลูกเดียวเอามาลองชิมดูอ่ะไหนๆก็มาแล้วอย่างเงี้ยสารภาพจากใจเลยว่าคือตอนนี้จำรสชาติมันไม่ได้แล้วว่าคือมันอร่อยหรือมันไม่อร่อย แต่ก็จำได้ว่ามันไม่ได้แบบกินแล้วเรารู้สึกแบบว่าว้าวขึ้นมาอะไรขนาดนั้นอะถ้ามีโอกาสนะคะ ก็แบบลองไปชิมดูนะคะ ค่ะจาก Pier 39 เสร็จแล้วเนี่ยติดๆกันเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า Fisherman Wharf นะคะอันนี้เนี่ยมันก็เป็นท่าเรือประมงเก่าแก่เหมือนกัน เราสามารถแบบเดินไปได้เลยนะคะ จาก Pier 39 ไป Fisherman Wharf เนี่ยคือมันอยู่ใกล้ๆกัน เดิมแล้วเนี่ยเป็นท่าเรือประมงอันเก่าแก่ของซานฟรานเลย ปัจจุบันนะคะก็จะมีร้านขายของร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับ Pier 39 เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตามที่ติ๊กหาอ่านข้อมูลมานะเขาบอกว่าเหมือนเราไปที่นี่แล้วอ่ะเราจะต้องไปลองกินพวกอาหารทะเลนู่นนี่นั่นใดๆนะคะ ว่าแบบเนี่ยมันอร่อยมาก แต่ว่าติ๊กไม่ได้ไปกินนะก็เลยแบบไม่สามารถบอกได้ว่าแบบมันอร่อยหรือเปล่า เพราะแบบบางอย่างที่ติ๊กกินติ๊กยังจำไม่ได้แล้วว่าคือมันอร่อยหรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไปกินอาหารทะเลที่ท่าเรือนี้มาแล้วเนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยแบบมันอร่อยสมคำล่ำลือไหมนะคะ พอเราดื่มด่ำจากตรงท่าเรือเสร็จนะคะ เราก็เดินทางไปต่อที่ร้านช็อกโกแลตชื่อดังค่ะ ที่ติ๊กได้บอกไว้นะคะ ก็คือร้าน Ghirardelli แล้วก็เปิด Google Map เนาะแล้วก็เดินไปตามทาง map เลย อากาศที่นั่นเนี่ยค่อนข้างจะแบบเย็นสบายนะลมแรงลมพัดตลอดเลย นอกจากลมจะแรงแล้วเนี่ยแดดก็ยังแรงอีกด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยคือข้อควรระวังเลยนะคะ ด้วยความที่แบบอากาศมันเย็นถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่ะจะไม่ค่อยรู้สึกถึงความร้อนของแดดเท่าไหร่ เราก็จะเดินแบบกินลมชมวิวชิลๆไป
โอ้โหหัวกู เป็นวัยรุ่นอเมริกานะคะวันนี้
พอมารู้ตัวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือผิวเนี่ยคล้ำไปประมาณแบบเฉด2เฉดแล้วนะคะ ก็นั่นแหละกลับมาก็แบบมาบำรุงฟื้นฟูกันไปค่ะ กลับมาต่อกันที่ร้านช็อกโกแลตนะคะ Ghirardelli เป็นร้านช็อกโกแลตขึ้นชื่อเลยนะคะ ที่ต้องมากินที่ร้านใหญ่ของเขาเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นไอศครีมขายนะคะ ที่แบบเป็นเมนูต่างๆมาติ๊กเนี่ยไปกับเพื่อน4คนนะคะ ก็สั่ง1อย่างเท่านั้นค่ะเอามาลองกินกันนะคะติ๊กว่าอันนี้คือข้อดีนะคือไปกับเพื่อนหลายๆคนนะเราจะได้แบบว่าไปร้านนู้นแล้วก็หารกันชิมทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ไม่ได้แบบเป็นสายตะลุยกินอยู่แล้ว เป็นสายตะลุยเก็บแลนด์มาร์คนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้จริงจังกับการกินมากเท่าไหร่ก็สั่งเมนูนี้มานะคะ ซึ่งพอกินแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเฉยๆเนาะไม่ได้ว้าวอะไรรสชาติความถูกใจของแต่ละคนเนี่ยก็มันก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนกินแล้วก็อาจจะว้าวก็ได้ แต่สำหรับตัวติ๊กแล้วเนี่ยกินแล้วก็แบบเฉ ยๆนะคะ ไม่ได้แบบตาลุกวาวอะไรมากมาย ในร้านนะคะเขาก็จะมีเครื่องจักรแบบนี้เป็นเครื่องทำช็อกโกแลตของเขานะคะ น่าจะเป็นกรรมวิธีอย่างหนึ่งของเขานั่นแหละอยู่ในตู้กระจกตั้งโชว์ไว้ด้วยค่ะ พอเราได้ลิ้มลองช็อกโกแลตชื่อดังของ San Francisco ไปแล้วนะคะ เราก็เดินทางต่อค่ะไปแลนด์มาร์คสำคัญอีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือถนนลอมบาร์ดนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยติ๊กก็เปิด map แล้วก็เดินไปกับเพื่อนเหมือนกันนะคะ map เนี่ยมันพาแบบจากร้านช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ พาเดินขึ้นเขาไปตอนเดินขึ้นไปเนี่ยคือแบบเหนื่อยมาก พอไปถึงจุดไอ้ตรงที่แบบเป็นแลนด์มาร์คเนี่ยก็ค่อยแบบเดินลงบันไดลงมา มันจะมีทางที่แบบเป็นทางรถแล้วก็เป็นทางคนเดิน Lombard Street หรือว่าถนนลอมบาร์ดนะคะ ที่เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของซานฟรานเนี่ยก็คือเพราะว่ามันเป็นถนนที่ลาดชันนะคะ ที่แบบลงบนเขาลงมาแบบเนี้ยทีนี้เนี่ยเขาก็เลยออกแบบให้มันมีความคดเคี้ยวนะคะ เพื่อลดความชันของมันค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณเกาะกลางก็มีการปลูกดอกไม้ต่างๆ นักท่องเที่ยวเนี่ยก็เลยแบบไปถ่ายรูปกัน และนี่นะคะเป็นตอนที่แบบรถกำลังจะขับลงมา ซึ่งติ๊กว่ามันก็น่าจะต้องใช้ skill ค่อนข้างสูงนะเพราะแบบทางมันค่อนข้างที่จะชันมากนะคะสำหรับแลนด์มาร์คตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะก็ถนนมันชัน แล้วก็ได้เห็นว่าแบบรถขับลงมาจากถนนชันๆ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ คือตรงถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะ เพราะว่าตรงนั้นนะมันเป็นถนน แล้วมันก็ยังมีรถที่วิ่งผ่านไปมาตลอด คือสิ่งที่ติ๊กเห็นนะคือรถอาจจะบีบแตรไล่คนบ่อยมาก เพราะว่าคนอ่ะจะไปถ่ายรูปแล้วก็ขวางทางจราจรเขานะคะ เราก็ต้องแบบระวังตรงนี้นิดนึงเนาะรีบๆถ่ายแล้วก็รีบๆออกมานะคะ แล้วเราก็จะได้ภาพเก๋ๆมานะคะ ซึ่งภาพที่ได้เนี่ยมันก็ให้อารมณ์เหมือนแบบติ๊กอยู่สวนพฤกษาศาสตร์อะไรทำนองนั้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามถนนนะมันก็สวยนะ มันจะเป็นเหมือนแบบตึกบ้านบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยติ๊กว่ามันสวยดีถ่ายรูปออกมาแล้วแบบดูเก๋อ่ะมันเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่สามารถไปถ่ายรูปเก๋ๆออกมาได้ ต่อมาค่ะจาก Lombard Street นะคะ ก็ได้เดินกันไปต่อที่ร้าน Swensen's ค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นที่แรกของโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละค่ะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นที่แรกของโลกเนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยจะต้องมากันนะคะ ร้านเนี่ยอยู่ริมถนนเลย ตัวร้านเนี่ยก็จะมีความคลาสสิกขึ้นมานิดนึงนะคะ ดูจากความเก่าของป้ายเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ว่าตัวสินค้าของเขาเนี่ยไอศครีมนะคะ จะมีแค่เป็นสกู๊ปเนาะที่ใส่ถ้วยแล้วก็ใส่โคนเท่านั้น จะไม่เหมือนประเทศไทยนะคะ ที่จะมีพวกซันเดย์มี banana split อะไรพวกนี้เนี่ยติ๊กว่านะประเทศไทยเนี่ยคือแบบยืนหนึ่งที่สุดแล้วสำหรับความหลากหลายของสินค้าต่างๆนะคะไอศครีมที่เขามีให้เลือกเนี่ยก็จะมีหลายรสมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวติ๊กเองเนี่ยเลือกที่จะกินรสช็อกโกแลตค่ะ เพราะว่ามันเป็นรสที่คุ้นเคย ตัวติ๊กเองเนี่ยจะไม่ชอบลองไอศครีมที่มันเป็นรสอื่นนะกลัวแบบเลือกมาแล้วมันจะกินไม่ได้นะคะ ก็เลยโอเค เอารสที่ตัวเองชอบดีกว่า พอได้กินแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ปกตินะ ก็เป็นไอติมโคนแบบรสช็อกโกแลตปกติเลยอะไรเงี้ยไม่ได้กินแล้วแบบโอ้ ว้าวตาลุกวาวอะไรแบบนั้นนะคะ ในขณะที่แบบกำลังยืนกินไอติมกันอยู่หน้าร้าน Swensen's เนี่ยก็ได้มีกลุ่มวัยรุ่นอเมริกาแบบไถสเก็ตมาตรงถนนข้างหน้าร้านเนี่ยก็เลยแบบแอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของวันที่เจอนะคะติ๊กรู้สึกแบบติ๊กอินอะแล้วแบบชอบที่จะเห็นการใช้ชีวิตวัยรุ่นของเขา มันดู cool อะมันดูแบบวัยรุ่นอเมริกาชอบอ่ะก็เลยแบบแอบถ่ายเก็บไว้นะคะต่อไปของเรานะคะก็คือสะพาน Golden Gate นั่นเองค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ได้เดินไปนะคะ คือเดินไปไม่ไหว มันค่อนข้างที่แบบไกลมากนะคะ ก็เลยเรียก Uber จุดที่ติ๊กจะขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ มันจะเป็นจุดข้างบนเลยอะที่แบบมองลงมาแล้วเห็นแบบสะพาน Golden Gate ทั้งหมดเลยนะคะ Uber ที่เราเรียกไปเนี่ยไม่สามารถไปส่งเราได้ถึงจุดนั้นได้ ติ๊กจำไม่ได้อะว่าไอ้จุดตรงนั้นอะมันเรียกว่าอะไร แต่พอเรียก Uber ไปแล้วเนี่ยเขาจะไปส่งเราในจุดที่ส่งได้อะและเราก็จะต้องเดินเข้าไปอีก ซึ่งก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ ระยะทางที่เดินอ่ะ การที่จะเดินเข้าไปยังจุดที่ถ่ายรูปสวยๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายนะ เดินไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องเดินขึ้นเนินเขาขึ้นไปอ่ะ มีเหงื่อเปียกเหมือนกันนะนิดนึง แต่พอขึ้นไปถึงแล้วเนี่ย มันคุ้มค่ากับการที่เราแบบเดินขึ้นมาไกลๆแบบเนี้ย เราจะได้เห็นวิวแบบสะพาน Golden Gate ที่แบบยาว เราจะได้รูปแบบเก๋แล้วก็สวยมากๆ การเดินขึ้นไปแบบเหน็ดเหนื่อยเนี่ยคือมันคุ้มจริงๆนะคะทุกคน เป็นแลนด์มาร์คแรกนะที่รู้สึกว้าวอยู่ในใจอะคือแลนด์มาร์คที่ผ่านมาก็จะรู้สึกแบบเฉยๆมาก แต่พอขึ้นไปจุดชมวิวไอ้ตรง Golden Gate ตรงเนี้ยรู้สึกแบบเออสวยว่ะ แต่ความสวยงามก็ต้องมีอุปสรรคนะคะ อุปสรรคของการที่จะได้รูปสวยๆเก๋ๆออกมาเนี่ยก็คือลมค่ะ ลมแรงมาก เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงของลม
แรงมาก
นั่นก็คือความแรงของลมนะคะ ด้วยความผู้หญิงผมยาวสลวยสวยเก๋อย่างเรา ลมเนี่ยก็จะพัดทำให้ผมเนี่ยพันหน้าปิดหน้าปิดตากันไปแบบหมดเลย คือแบบถ่ายไปหลายร้อยรูปมากกว่าจะได้รูปดีๆมาสักรูปเนี่ยสำหรับแลนด์มาร์คตรงจุดนี้นะคะ คนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ มีบ้างแต่ไม่ได้แน่นที่แบบเราจะถ่ายรูปติดคนอะไร หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันจะต้องเดินขึ้นมาไกลด้วยคนก็เลยแบบยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะได้ใช้เวลาอยู่ตรงจุดเนี้ยค่อนข้างนานพอสมควรได้รูปมาแบบเยอะหลายร้อยหลายร้อยรูปเลยนะคะ ตอนกลับก็เหมือนเดิมก็จะต้องเดินลงกลับมานะคะ แล้วก็เรียก Uber มารับจุดเดิม เพื่อที่จะแบบเอาเราลงเขาไป เพราะว่าก็เดินกลับไม่ไหวเนาะมันไกล จากนั้นเนี่ยก็ไปหาข้าวกินหาอะไรกินกันนะคะ พอตกกลางคืนฟ้าเริ่มมืดขึ้นมานะคะ ก็ได้ไปอีกแลนด์มาร์คหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Twin Peaks จุดนี้เนี่ยเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คก็ได้ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะขึ้นมาชมวิวกันที่จุดนี้ มันขึ้นมาดูได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ ความสวยงามมันก็จะต่างกันออกไปเนาะในการที่จะขึ้นไปจุดนี้ได้เนี่ยอาจจะต้องแบบเป็นรถขึ้นไป เพราะว่ามันอยู่บนเขาเลย การเดินทางเนี่ยมันก็ไม่ได้สะดวกมากคิดว่าจุดเนี้ยมันค่อนข้างจะโรแมนติกนะ ตอนที่เราขึ้นไปเห็นเนี่ยมันเป็นช่วงกลางคืนแล้วใช่ไหมคนเนี่ยก็จะไม่เยอะเลยนะคะ มีอยู่เล็กน้อยประปราย ก็ติ๊กก็ได้ลงไป ถ่ายรูปถ่ายคลิปได้อยู่แป๊บเดียว จุดนี้เนี่ยเสพบรรยากาศอยู่ได้ประมาณ 5 นาทีได้นะคะ เนื่องจากว่าพอตกกลางคืนแล้วเนี่ยฟ้ามืดแล้วเนี่ยลมมันจะเย็นมาก คือใช้คำว่าหนาวได้เลยเหอะ ปกติแล้วอะแบบเราไม่ได้ออกข้างนอกมาในช่วงตอนกลางคืนใช่ปะเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบอากาศตอนกลางคืนข้างนอกเนี่ยมันหนาวขนาดไหนอะพออันเนี้ยเราไม่ได้สัมผัสก็เลยรู้สึกว่าแบบมันหนาวเกินกว่าที่เราแบบจะทนยืนอยู่ต่อได้นานมากกว่านั้นนะแล้วเสื้อแขนยาวที่เราพกไปอะก็เป็นเสื้อแขนยาวแบบบางๆเท่านั้นเองด้วยอะกันความเย็นได้ไม่มาก จริงๆพอพูดถึงก็แอบเสียดายเนาะน่าจะแบบได้เสพบรรยากาศมากกว่านี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่ติ๊กคิดว่ามันก็สวยดีได้เห็นเมืองได้เห็นอะไรเงี้ยเป็นสถานที่โรแมนติกอีกที่หนึ่งเลยค่ะสำหรับคนที่จะไปนะคะ ก็ให้พกเสื้อกันหนาวหนาๆติดไปด้วยแล้วกัน จะได้แบบเสพบรรยากาศได้อย่างเต็มอิ่มไปเลยนะคะ ก็จบสำหรับการเก็บแลนด์มาร์คของติ๊กใน 1 วันนี้ ส่วนอีกวันหนึ่งนะคะ วันที่ 3 ที่ติ๊กสามารถอยู่ได้เต็มๆวันเนี่ยจะเป็นวัน shopping day ทั้งวันเลยนะคะ เพื่อนๆติ๊กเนี่ยมีความต้องการจะช้อปปิ้งสูงมาก เราก็เลยไม่ได้ไปเก็บแลนด์มาร์คที่ไหนเลย ไปช้อปปิ้งที่แถว Union Square นะคะ คือจะอยู่แถวนั้นเนี่ยทั้งวันเลย ตรง Union Square เนี่ยมันจะมีช็อปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เดินเลือกช้อปปิ้งกันห้างต่างๆนู่นนี่นั่น คือติ๊กอาจจะไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งเท่าไหร่ ก็จะรับบทนั่งเฝ้าของให้เพื่อนนะคะ ส่วนเพื่อนเนี่ยก็คือแบบช็อปกันสนั่นหวั่นไหวเลย ห้างนึงเนี่ยก็จะมีหลายชั้น แต่ละชั้นก็จะมีนู่นนี่นั่นอะไรแบบเยอะแยะไปหมด แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยเดินเดินไปแล้วแบบเจอเป็นดิสนีย์ store ขึ้นมานะคะ ก็ได้เข้าไปเดินเล่น
So we're still
น่ารักดีนะในร้านเนี่ยก็จะขายของที่เป็นแบบดิสนีย์จะเปิดเพลงดิสนีย์มีชุดสำหรับคุณหนูๆเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบคนที่ชื่นชอบดิสนีย์เนี่ยก็สามารถแบบเดินเข้าไปแบบช้อปปิ้งได้ค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ แบบบังเอิญว่าเดินผ่านแล้วเจอพอดี
Even the whales, the seals want to hear you sing. The choir began to sing, the sky opened up and the
มาตั้งวงร้องเพลงอยู่ตรงริมถนนนี้เลยนะ มีคนมุงชมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องปกติของที่นั่นเนาะที่แบบมีคนทำอะไรแบบเนี้ย ส่วนเราเป็นนักท่องเที่ยวก็ตื่นตาตื่นใจดีนะคะ มันก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งเนาะของคนที่แบบเดินผ่านไปมาจบหมดวันกลับที่พักวันที่3เนี่ยก็คือไม่มีอะไรเลย เป็นวันที่แบบช้อปปิ้งเดินเดินเดินกินบรรยากาศในเมืองอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนวันที่4เนี่ยติ๊กก็ต้องแบบ check out ออกจากที่พักเนี่ยตอนเที่ยงใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้เที่ยวที่ไหนแล้ว ก็เตรียมตัวเดินทางไปอีกที่โรงแรมหนึ่งนะคะ ที่แบบได้ซื้อทัวร์ไว้ สรุปแล้วซานฟรานเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างเที่ยวง่าย แลนด์มาร์กเนี่ยเก็บวันเดียวก็พอแล้ว อย่างติ๊กเนี่ยวันเดียวก็โอเค เก็บแลนด์มาร์คที่อยากไปอะครบแล้ว เพราะว่าแลนด์มาร์คแต่ละที่อะมันก็ไม่ได้ที่จะใช้เวลานานในการอยู่ตรงนั้นนะคะ มันไม่ได้มีแบบกิจกรรมอะไรให้เราทำเยอะแยะ เราแบบไปถึงถ่ายรูปเสพบรรยากาศแป๊บเดียวอย่างเงี้ยก็สามารถแบบเปลี่ยนแลนด์มาร์คได้เลยเนาะ หรือใครที่แบบมีแลนด์มาร์คเพิ่มเติมที่อยากจะไปเนี่ยก็แบบเพิ่มมาอีกวันนึงก็ได้นะคะ สรุปแล้วเนี่ยเที่ยวแบบจริงๆเลยอะ เก็บแลนด์มาร์คนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบเต็มวันเลยนะ 2 วันอะติ๊กว่าแบบเต็มที่แล้ว การเดินทางก็สะดวกนะคะ มีรถโดยสาร แต่ถ้าไปหลายคนก็คือนั่ง Uber แล้วหารกันดีกว่า แล้วก็เดินเที่ยวได้สะดวกนะคะ ในเรื่องของอากาศก็คืออากาศดีดีมาก ชอบชอบมาก อากาศเย็นแต่ว่าแดดก็แรงด้วย แต่โดยรวมแล้วคืออากาศมันจะเย็นตลอดเลย ยิ่งแบบตอนกลางคืนอ่ะมันก็จะยิ่งหนาว ที่พักที่ติ๊กไปพักอ่ะมันเป็นบ้านที่เป็นหลังในบ้านหลังนั้นอ่ะมันจะไม่มีแอร์ทำความเย็นหรือแบบทำความร้อนอะไรเลยนะ มันจะใช้แบบลมอากาศธรรมชาติอ่ะไม่ได้แบบร้อนอะไรเลย เป็นเมืองที่ติ๊กชอบอากาศแบบนี้มากนะคะ อยากจะเก็บอากาศกลับมาไว้ที่บ้านเลย คือมันเย็นได้ตลอดจริงๆเลยอ่ะคือแบบ I love มาก อยากได้อากาศแบบนี้กลับมาอยู่ที่เมืองไทย เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะ การไปเที่ยวที่อเมริกาของติ๊กเนี่ยยังไม่จบแค่ที่ซานฟรานนะคะ เพราะว่าติ๊กมีซื้อทัวร์ฝั่งแคลิฟอร์เนียเนี่ยไว้อีก 7 วัน จะมีไปในโซนแบบที่เป็นอุทยานแห่งชาติ โยเซไมต์แอนทาโลปอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีไปลาสเวกัสแล้วก็ไป LA ด้วย คือทัวร์ของติ๊กเนี่ยมันจะเริ่มที่ซานฟรานแล้วก็จะไปจบที่ LA อันนี้นี่แอบ spoil นะ ก็ยังไงเนี่ยติ๊กฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย